เบิ่งเบิ่งครับท่านคุณอู้ เต็มเผาอาญะครับคุณเอ้าสาวคืนมานี่เอาคืนได้วะ แพ้ลมแล้ววะ โอ้ เต็มเต็มครับเต็มเผาอาญะเบิ่งครับทั้งนี้โอ้ตัวตัวบุกใหญ่นะครับ อู้ เต็มเผาบุสุแพ้ครับผมพี่น้อง อ่ะนี่ครับมาเบิ่งปลาที่ใหญ่ที่สุดในบ่อแล้วนะครับผม ปลากระโหนะครับผม
น้องน้อง
โอ้จักโลครับนี่ โอ้ใหญ่แห้งครับบิดกระสอบบ่เนาะ โอ้ยกระสอบหนึงพอดีแล้วพี่น้อง ห้าสิบบ่โอ้ย บรรยากาศอยู่
รออยู่ตลอดดู
สาน้ำลงปลาครับบรรยากาศ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮานะครับผม บัตร สามพันห้าร้อย นะครับผม ส่วนมากก็มีแต่ปลาปึงนะครับผู้เจ้าของบ่อเพิ่นว่าปล่อยลงครับหมื่นหนึ่งหมื่นตัวนะครับผม หมื่นตัว มีตัวใหญ่อีกปีที่แล้วนะครับผม บนท่านนี้ได้นะครับ น้ำแข็งเดี๋ยวเขาก็มาส่งครับเดี๋ยวเขาก็มา สวัสดีครับเกษตรไทยยุคใหม่มาแล้วนะครับผมวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการลงแหลงปลานะครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เป็นการลงแหนะครับ ทั้งเบิดประมาณ สามสิบห้าเซียนนะครับผมโดยทีมงานเพชรฆาตเสาะกาวนะครับ มาเบิ่งมาไผจะหมาน <laughs> ครับมื้อนี้ เบิ่งเบิ่งครับทุกคุณ เต็มเผาอาญะครับคุณเอ้าสาวคืนมานี่เอาคืนได้วะ แพ้ลมแล้ววะ โอ้ เต็มเต็มครับเต็มเผาอาญะเบิ่งครับทั้งนี้โอ้ตัวตัวบุกใหญ่นะครับ เต็มเผาบุสุแพ้ครับผมพี่น้อง ปลาอยู่นี่เพิ่นว่าเพิ่นปล่อยลงประมาณหมื่นโตนะครับผมบัตรราคา สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย อุ้ย เนื้อที่อยู่นี่ประมาณสามไร่นะครับพี่น้องสามไร่ พิกัดอยู่บ้าน วังชมพู่ครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม อ่ะมาเบิ่งไกลๆ มาเบิ่งไกลๆนะครับ ทางนี้จะเป็นยังไงเต็มเผาคือเขาบอนะครับ อ๋อโถ อุ้ยแพ้จนลมเลยพี่น้อง <laughs> แพ้จนลม <laughs> เอาขึ้นได้บ่เนาะ <laughs> โอ้ยผู้อยู่ไกลๆมันก็มู <laughs> โอ้ตัว โอ้ส่วนมากเพิ่นว่าเป็นทั้งปลาบึกเนี่ยครับปลาบึกปลา ตึงนะครับส่วนหลายจะเป็นปลาที่เพิ่นเอาลงประมาณหมื่นโตนะครับผม บาทแรกมันก็คุ้มแล้วครับนี่กลับบ้านได้เลย อ๋อถูกครับเต็มเฮาอายะนะครับผม เบิ่งครับ บรรยากาศนะครับ เอ้ยมานสุขูสุคนครับมื้อนี้มานสุขูสุคน บาทแรกก็ยังปลดปลาให้แล้วแล้วครับพี่น้อง บาทแรกก็ยังปลดปลาให้แล้วเหมือนกับทีมงานมานำกันครับบ้านผู้เงินนะครับ ปลดปลายังบ่แล้ว ทุยนะครับบ้านผู้เงิน นะครับ ชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ยังหลายครับปลายังหลายครับยังบ่อนยังยัง หลายอยู่ครับ มื้อนี้คือจะ ซึกอีกยาวนะครับผม <laughs> พอบาทแรกก็มีแต่ภูมันๆนะครับเต็มเผาอายะเลย เอ้ยเป็นแต่อ่อนซ่อนครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศออกจากให้จากสวนมาครับมื้อนี้งดเข้าสวนมื้อนึงครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ การลงแหนะครับ แพละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม ปลา หนึ่งหมื่น ตัวนะครับปลาปึงปลา บึกนะครับผมแล้วก็มีใส่ใหญ่นะครับมีใส่ใหญ่ ตั้งแต่ปีที่แล้วยังเอาขึ้นบ่เบิดนะครับปล่อยเพิ่มลงไปอีกนะครับ ถือว่าปลาหลายครับบ่อนี้บ่อปลาหลาย พื้นที่ประมาณสาม สามไร่นะครับสามไร่สองงานนะครับผม เอาเบิ่งไกลๆครับ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ <laughs> ลงในผู้เดียวนะครับลงในผู้เดียว ถ้าเมื่อยก็กับเปลี่ยนกันได้นะครับพัดกันได้เสี้ยนแห นะครับ มื้อนี้มากับทีมงานนะครับผมมาทีมงานจะ ใส่แหสิบเส้นครับสิบสองศอก เอ้ยจะได้อ่อนซ่อนหลายครับพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวงามๆ เอ้ย เดี่ยวง่ายบ่น้อแพ้นี่ <laughs> บาทเดียวก็เต็มเผาอาญาแล้วครับ มาทั้งเบิดนะครับประมาณสามสิบห้าเซียนนะครับผม โดยทีมงานเพชรฆาตซอกกราว อือครับ ยังบ่อนอยู่ครับปลายังเฟียอยู่น้ำฟังอยู่ครับ แค่นี้ยังโป๊ทันได้แล้วคือกัน มาถารุ่นเมืองครับมื้อนี้ว่ามีไผจะได้โตบิ๊กๆตัวใหญ่ๆนะครับผม อ่านี่ใกล้ๆนี่ครับ โอ้ยแหฝ่ายก็แพ้ก่อน บ่แตกจ่อยนะครับพี่ครับพี่ปลาอยู่ต่อหน้าเพิ่นนี่ครับ บ่อนกันแบบอู้ยขึ้นหลายแห่งอยู่นี่อยู่มุมนี่ครับปลามันเขาฟัง นะครับ ไออยู่ข้างๆคือจะมานอยู่ใช่ไหม <laughs> อู้ยวายงามแห่งทั้งนั้น อ่ะแกะมือไหมครับ นี่ครับโอ้ยอยู่ต่อหน้าต่อตาเลย นี่ครับ อยู่น้ำมุ่งน้ำฟังน้ำแจ โอ้ย ทวานกับป้องนี่ได้คือจะมานครับกับนี่ อ่ะเดี๋ยวถ้าเพิ่นสางแหวครับ <laughs> บาทละซ่าก็คุ้มแล้ว <laughs> เอ้ยนี่ครับอยู่ห้องหน้าผมนี่ พี่พี่โอ้ย ต่อหน้าต่อตาเขามุมนี้ได้นี่มาเลยครับนี่เต็มเผาอาญาเทียนี่ เอาเอาไหมครับ เอามุมนี้ละครับ <laughs> เอา นั่นละครับนี่บาทนี่ละจะได้เต็มเผา <laughs>
บ่ผู้นั้นเอาเข้าเจนั่นแม่น พี่ มันมันกระมังพี่เจ้า เอามาพี่ พี่พี่มาพี่
อ่ะทางนี้ครับเขามุมนี้ อืม บ่หอดกะละมังนะ พี่ครับปลาอยู่มุมพี่อยู่ข้างกะละมังนี่ <laughs> บ่มีคนมากวนเพิ่น เขาฟังเพิ่นแล้วครับปลา อ่ะมาลุ้นใกล้ๆนี่ครับผม อืม อ่ะ มันไผมันมันเด้อครับมานี่ นี่ครับ นี่ แพ้จน แพ้จนจม <laughs> เต็มเผาอาญาครับพี่น้อง โอ้ย
ขึ้นแล้วละ
ฮะสองบาทสามบาทก็ได้ค่าไว้ขึ้นแล้วเนาะ โอ้ยนี่ตรงแม่งครับพี่น้อง
เอาไปลุยเลยหาง คาศอก
เอาทั้งพูดมานี่เป็นจังได
ละหางคาศอกคุณ
เอ้า
ข้างหลัง
เสียดทุยมันเอ้า โอ้ตะวันบานแหงามครับครับ แหสิบเซน สิบ เซนสิบสองศอกครับ
เอาละหาโตก็พอดอกละหาไม่ได้มาไม่รู้
เอาทางนี้ครับ
เอาหลายแล้ว
เปลี่ยนครับเปลี่ยนมือครับเปลี่ยนมือกันได้นะครับเปลี่ยนมือกันได้ถ้าเมื่อยก็ออกมาพักก่อนนะครับผมก็เปลี่ยนเส้นแหนะครับ เปลี่ยนกันได้นะครับ เปลี่ยนมือแล้วนะครับ
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนบ่ เปลี่ยนไปเปลี่ยน
สาวเกินผ่านจนแพ้ลม นี่แหละครับมันไฟมันมันเจไฟเจมันนะครับ ไปอยู่บ่งปลาหลายก็จะได้หลายมันกูมูนะครับ คุณเอ้า โอ้ยคุณเสียนทุยครับทีมงานมานำกันเป็นจังได น่านะครับ เต็มเป้าคือกันแหละอยู่หม้องกลางกันเลย โอ้ สี่โตหาโตครับ มีแต่โตงามๆโอ้ขึ้นท่านเบิร์ด พูดโอ้ยโบแมนสี่หาโตแล้วครับพี่น้อง มีแต่โตงามๆครับ นี่ครับ อยู่กลางกับหมันคือกันครับอยู่ขอบกับหมัน นี่ครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆเลยครับ ปลาเพียฟังอยู่นี่ว่าเบิ่งมาลุ้นกันนะครับเพิ่นจะได้ไลฟ์ปานไหนครับ <laughs> นักปลาเลยจังได ที่นี่พิกัดนะครับผมอยู่ บ้านวังชมพู่นะครับผมอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับบัตร สามพันห้าร้อย นะครับผม บัตร สามพันห้าร้อย เอาลงย่ำได้นะครับมีแต่เต็มเผาอาญานะครับปลาย่างหลายปลาย่างหลายครับปลาปึงปลาบึกนะครับผมมีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาใส่ใหญ่ก็ยังมีนะครับผมนี่นะครับผม มาเบิ่งไกลๆแพ้จนหลมเอาขึ้นได้หมดเนาะ โอ้เต็มบ่ออะยะ โอ้ยเป็นตัวใหญ่ๆมานี่เอ้า ปลาใหญ่กว่าคน เอาขึ้นได้บ่น้อมานี่ป๊าดโถ เต็มมายะครับ หลายก็รอบแรกอยู่ โอ้ยเดี๋ยวตัวใหญ่ๆครับเอาขึ้นนะได้เบิดนะครับได้สุดเผาอยู่ โอ้ยอยู่ถือบองกับมันกับหมูแล้วครับพี่น้อง อยู่อยู่ขอบพังอยู่ขอบฟังครับ นี่ครับโอ้โถ กดแล้วง่ายบ่เนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเมื่อยว่ะ
โอ้โถ เปลี่ยนมือแล้วครับเปลี่ยนมือแล้ว ปลาตัวใหญ่แห้งครับเบิ่งหุ่นโอ้ย
แตะมือกันได้ทีเหรอ
เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนมือได้ถ้าเมื่อยก็เปลี่ยนผู้ใหม่ได้นะครับผม โอ้โถ ตัวใหญ่แห้งตัวใหญ่แห้ง โอ้บาทนี้บ่มันเป็นสิบอยู่บ่นี่ โอ้ตัวใหญ่เนี่ยว่ามันสิบอยู่นะครับเนาะ โอ้ไปแต่ออนซ่อนครับพี่น้องตัวใหญ่หลายนะครับ สามพันห้านี่คุ้มเลยนะครับสามบาทเท่านั้นครับ สามบาทก็คุ้มแล้วนะครับถ้าได้แบบนี้นะ อุ้ย ออนซ่อนออนซ่อนหลายครับนี่แหละครับพี่น้อง
เฮ้ยอยู่มุมนี้เอเล่เด้อนี่
วิธีบ้านๆทางอีสานบ้านเฮานะครับผมลงแหลงปลานะครับผม ไปมีไฮมีน้องนะครับมีหน้าสามารถที่จะเลี้ยงปลาเป็นอาชีพเสริมได้นะครับผม เปิดบัตรให้เซียนแหเพิ่นลงไปนะครับสามสิบห้า แหนะครับสามสิบห้าแพ รวมๆแล้วยินดีก็ได้แล้วครับเงินแสนกว่านะครับผม แสนกว่า ได้ค่าปลาได้ค่าที่นะครับผมก็คือได้ หลายก็เห็นหน้า <laughs> ปีละเทือนะครับลงเทือนึงนะครับเอาจังไดก็เอาบ่เบิดดอกครับปลานะครับผม เอาบ่เบิดก็ได้เอาปีหน้าต่อนะครับ นี่ครับตัวนี้ ใหญ่แห้ง เดี๋ยวมัดไว้ก่อนนะครับยานรุด เดี๋ยวค่อยปลดทีหลังนะครับผมตัวใหญ่ๆบ่ได้พอดูนะครับ นี่นี่ มัดไว้เลยครับบ่ได้เอาลง นะครับ มัดไว้มัดไว้ กันหลุดนะครับ บ่ทันได้มีไผพอโตซาวโลนะครับนี่ยังทันได้พออยู่นะครับผม ครับ แค่ผู้อยู่ไกลๆครับหมานโกมู <laughs> กำลังจะเอาปลาขึ้นก่อนครับเอาปลาขึ้นก่อนนะครับมันหนักแล้วมันเต็มแล้วนะครับ อ่ะมาเบิ่งครับมาลุ้นกันครับ อันนี้เอาขึ้นรอบแรก <laughs> โอ้ยครับตัวบักใหญ่หนึ่งบาทนี้ เอา เอาขึ้นซอยกันครับ อู้เต็มเลยครับเต็มเลยเต็มเลย มันแห้งผู้อยู่ขอฟังนี่นะครับ เต็มแล้วเต็มแล้วเอาขึ้นมาไว้ก่อน <laughs> คอยเอาลงไปไหม โอ้สามคนสี่คนเหมือนได้เดี๋ยวเอาขึ้นได้นี่ บ่ไหวเขานะ มาดึงซอยเราเนี่ยแต่ อู้หนักแห้งครับบัตรสามพันหาเป็นจังไดครับพี่น้อง มันสุผู้สุคน
มันต้องเลิกเรื่องโอ้จะลงนึง
อืม
เออ
เอาเสือกมัดครับ ดึงขึ้นมาซอยกัน โอ้ยจนเต็มหม่องใส่ปลาครับพี่น้อง <laughs> สี่คนเอาได้ยีดอก
ละเศร้าโล
เอาเอาขึ้นซอยกันดึงสองคน หอบดากอีกสองคน
เกินหาอยู่
โอ้
ไปละไปละทีมงาน
<laughs>
โอ้ยขึ้นวางมาสั้นพะโลนอนอาสิ
โอ้
เอาเอียงเอียงไปพุ่น
ตะละ ตะลิงมันสั้นหลาย
เออ
อู้ เอาดึงสองดึงสามคนหาคนครับพี่น้องก็เยาขึ้นได้
ร้อยโลคือเลยครับ
สอง แอคชั่นภาพไว้เนี่ย
action แล้ว action แล้ว <laughs> เอาทีมงานสวนยายหนูไปซอยครับ ปลามันหนักหลายนะครับ อือ อู้เป็นแต่ออนซอนครับพี่น้อง อื้ออู้
ไปนี่แหละเอาเดี๋ยวตั้งหลักก่อน
มันมันมันครับ วัดสามพันหาอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม
หนึ่งสอง
อ้าวนี่ครับ
อีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึง
นี่ผู้หมาน เอาปลาขึ้นก้อนหมูคนวะ
ไป
อู้
อย่าพาเปิดตู้ตู้ไปกี่ตู้มาถึงเรียน
อย่าเพิ่งเปิดตัวมันอยู่ไก่ฟัง
ไหลลงฟังซ้ำบ่เว้า
เออเดี๋ยวตัวงามๆตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง มัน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  นี่ตัวใหญ่กว่าหมู
หมุนหมุนดัก
อุ้ย เป็นตัวอ่อนซ้อนครับ
ตัวใหญ่
ครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวนี้ กำลังเห็นตัวใหญ่นะครับ ยังบ่ใหญ่ที่สุด <laughs> ยังบ่ใหญ่ที่สุด
งานบัตร
สิบห้ากิโล
ยังสิมีใหญ่กว่านี้อยู่
ขึ้นมาขายก่อนครับพี่น้อง
อ่าครับ
มันจะปะปึงครับแต่หูดำ
ทางนี้เตรียมแล้วครับเอาขึ้น
ปะปึงปะปึงพี่น้อง
สาน้ำครับเตรียมถังพันลิตรมาเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีน้ำแข็งมาส่งนะครับเอาขึ้นมาปลดก่อนเดี๋ยวค่อยลงไปใหม่
ทำคนละร้อยโลแล้วครับเนี่ย
นะครับผม
ตลอดนะผม
โตใหญ่โตงามกับบรุษนะครับสิบกิโลสิบห้าโลนะครับตัวนี้ ตัวใหญ่แห้งนะครับผม
ขึ้นเลี้ยว เปลี่ยนโต
โอ้ย
ดินออกค่าซอกคือดินออก
มันมันมันครับแค่นี้
นอนเนี่ยนอนถือว่ามันเนี่ย
แค่เพิ่นอยู่ขอฟัง <laughs> ปลากันมาจุ่มกันอยู่ที่กันตะลิ่งฟังกันเบิด
ขายโลเท่าไหร่ครับ
ปลาเอียงครับเป็น
ปลาปึ้งครับปลา
ปึง
สวายบ่
ครับ
ขายโลเท่าไหร่ครับปึง
ปึงบ่ โลละมะนาวบ่ เออนะก็เลยใส่เลย
ร้อยกิโลสองร้อยโลเกือบถึงเลยครับ
เอ๊ะเลิกเมื่อ
เต็มเข้าไปนี่เต็ม ดังไปนี่
นี่เป็นมุง
ปลาปึงปลาบึก ตัวใหญ่ครับ
ไอ้ยี่ท่านไอ้ยี่ตู้ให้ท่าน
บัตรสามพันห้าร้อยบาท
เติม
ตกปลาวะ
ดัดที่ดัดที่
บรรยากาศอยู่
หน้า
โอ้ยอยู่ตรถดู
สาน้ำลงปลาครับบรรยากาศ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮานะครับผม บัตรสามพันห้านะครับผม ส่วนมากก็มีแต่ปลาปึงนะครับปูเจ้าของบ่อเพิ่นว่าปล่อยลงครับหมื่นหนึ่งหมื่นตัวนะครับผม หมื่นตัว มีตัวใหญ่อีกปีที่แล้วนะครับผมบนท่านนี้ได้นะครับ
ไปทางเจ้าตาดักคนนี้
น้ำแข็งเดี๋ยวเขาก็มาส่งครับเดี๋ยวเขาก็มาส่ง เอาบอยับมาไกลๆแน่พ่อใหญ่ทั้งพุ่น <laughs> อยู่ไกลน้ำแห้ง
ถังไป
เออ
แต่ทางเจ้าไปทางที่อย่างนี้
อ่ะนี่ครับมาเบิ่งปลาที่ใหญ่ที่สุดในบ่อแล้วนะครับผม ปลากระโหนะครับผม
น้องน้องในดิ
โอ้จักโลครับนี่ โอ้ใหญ่แห้งครับดิกระสอบป่ะเนาะ โอ้ยกระสอบหนึงพอดีครับพี่น้อง
ยกเบิ้งเลยยกเบิ้ง ยกเบิ้ง
ยกสี่คน
ห้าสิบบ่โอ้ย เอาใหญ่ๆแห้งครับพี่น้องผู้นี้แพ้นี่เพิ่นหมานครับ ได้ปลากระโหใหญ่นะครับผม หมานกระมูครับตัวนี้ตัวใหญ่กระมู <laughs> เอาสร้างแตะ
สูสีครับห้าสิบ
สูสีห้าสิบเพิ่นว่า คุ้มแล้วครับคุ้มแล้วคุ้มแล้ว อ่ะครับมาลุ้นกันครับ ตัวนี้ปลากระโหใหญ่นะครับตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับตัวนี้เป็นตัวที่สอง ว่าหันเอาขึ้นแล้วนะครับว่าหันเอาขึ้นแล้ว
ลงไปใหม่ก่อนเอาขึ้นมาผู้เดียว
ว่าหันเอาขึ้นแล้วครับสี่สิบเจ็ดกิโลนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตัวนี้จะจักกิโลนะครับ
บ่ต่ำกว่าห้าสิบนะครับตัวนี้ครับ ต่ำกว่าห้าสิบกิโลแล้วครับ
อู้ใหญ่แห้งครับ
โอ้ใหญ่ครับสังเกต
บ่ยังดอกเนาะแหกระบาดเนาะ
คุณครับ
เก็บก็ได้นะครับ
โอ
กระสอบ้จักเอามาหยัง
ย
ปลาครับ
โอ้ตัวนี้มันสิใหญ่กว่า
ใหญ่ครับตัวนี้ครับ
ค่าแพสามพันหาครับ
ตัวนี้ใหญ่กว่าดิ
ผมว่าเกินค่าบัตรเลยครับนี่
น่าจะ บ่ถึงหกสิบเหลือหน่อยครับโอ้ย ตาซ้ำหน่วยไข่เป็ด
นี่หัวดึง
โอ้ยครับ
นี่ครับคันว่าเว้า
ออกแค่นี้นี่
ติดปลาปึง
โพด
ดึงนิ้ว
ปลาหยัง
ว่าเว้าโพด
พี่พี่พี่
ขึ้นมานำครับปลาบึกกะติดลงมานำ
ว่าซ้ำไข่ห่านนี่
โอ้ยหมันคักครับ
ใช่คนละคน
หมันคักหมันคัก
พี่อีกตัวหนึ่ง
นี่ครับผู้เพิ่นได้มาพุ่นเพิ่นสิลงน้ำเลย
พี่อีกตัวหนึ่ง
หายใจยังบ่ทันอิ่มอยู่
ตัวใหญ่แห้งครับ
อยู่ผุนตัวหนึ่งกับซ้ำนี่อ่ะ
ตัวนั้นสี่สิบเจ็ดกิโลสั่งแล้วครับตัวแรกอันนี้เป็นตัวที่สอง
พี่น้องครับกันถล่มเด้อครับมือแรงเอากองเหย้าไว้แห่เพิ่นว่า
อันนี้ตัวที่สอง จะมาสั่งเบิ่งมันจะ หลุดกันหลายบอกับตัวแรก
สีกันน่ะนะ
ปลาหวายบ่ตัวนี้โอ้ปลาหวายครับตัวนี้ โอ้เกล็ดมันจนหลุดนะครับเกล็ดหลุดเลยครับ
เทียบเบาหวาน เทียบเบาหวานบวกแหกัง
ว่าคนเคยขาของไงขาของไงตลอด
อืม นี่ครับเสี้ยนมันมันมาหานี่
ฮะ
ไล่สดเลย
หัวยาวา
ตัดก็ตัดเดี๋ยวเสียลูกมันมาเปลี่ยนเอาดอกแหนี่
โอ้ย
เอาให้ลูกแหซีซุ่มเอาบ่แหพื้นนี่ เจ้าของคนใจหัวเลย
แหหมานเพิ่นเพิ่นมาจากตัดเลยนะ
ครับเบิ่งหางมันเด้อครับเบิ่งหางมันเบิ่งหางมัน
เออเลิกไปนั่นแหละแม่แล้วนั่นน่ะ
เอาตัวนี้ออกก่อนตัวเขียวๆนี่พื้นสว่าง
สีกเลยเป็นหยังล่ะ
ปวดเลย
เออไหนๆก็ได้ตัวใหญ่มันก็คุ้มแล้ว
สีกเลยเพิ่นว่า
เออ เพิ่นได้มองหันเพิ่นบ่อยากเอาเลยครับที่แรกนี่
ตัวแรกก็ซื้อเอาเด้อครับสี่เจ็ดสี่ตัวแรกสี่สิบเจ็ดกิโลนะครับผม
โอ้ยตั้งแต่ผู้เลยตึกแหยังหูจักว่าทางปลาออกปลาเขาผู้ตึกคือบ่หูอ่ะ
ตัวนี้บ่ต่ำกว่าห้าสิบโลแล้ว
อ่
จ้อย
ครับตัวนี้
า
พอมันใหญ่
มา
ผู้ตึกคือบ่หู
กว่าตัวนึงหันนะครับ
มาเบิ่งเลยครับนี่ตัวที่สองแล้วครับของบอ ตัวที่สองของบอ
ไก่
สี่สิบเจ็ดครับตัวแรกครับผม
เออสร้างมันขาดมันสิมาอยู่สีเนาะ
ขาดแต่บ่ไป
โอ้นั่นนั่นนั่น
ตัวนี้แล้วใหญ่
เอาลุมออกตามเลยพี่
นี่ครับผู้เพิ่นใดครับ มันบ่ได้ดอกจะปวดเผาออกโลดนั่น
โอ้ยเอาลวงไปหัวมันพุ่นจอย
เจียนจอยเพิ่นนะครับ โอ้ยปลาเอาขึ้นมาจังได๋บ่ล้างเอาไปล้างน้ำก่อนครับเอาไปล้างน้ำก่อน
อย่าเฝ้าเอาใส่แหมเฝ้าใส่อย่าเฝ้าใส่ไปทาง
เอาไปล้างน้ำก่อนเอาไปล้างน้ำก่อน
เอาขึ้นตาซังขึ้นตาซัง
เทอร์โบเทอร์โบหำไปนั่งหันไปนั่งเนี่ยไว้
เอาขึ้นจะสั่งก่อน
ไปคุ้มไปคุ้มอย่าเฝ้าหัว
นี่นี่มานั่ง
เอาเข่งลงเอาเข่งลง
เบิ่งเบิ่งนะครับกับเด็กหน่อยครับเปรียบเทียบกับเด็กหน่อยนะครับ
นั่งลงนั่งลง
ตบหัวมันตบหัวพ่อย
โอ้ยใหญ่กว่า
เบิ่งคนกับปลานะครับ
ปลาหนักกว่า
ปลาตัวนี้นาทีบ่ต่ำกว่าหกสิบโลแล้วครับ
เอาขึ้นตาซังเบิ่งครับขึ้นตาซังเบิ่ง
แสดงว่าหนักกว่าตัวที่แล้ว
ตัวที่เดียวสี่สิบเจ็ด
ตัวตัวนี้มันยาวนะตัวนี้มันยาว
เอาลองมึงครับสั่งครับ
เอาซังเบิ่งซังเบิ่ง
โอ้เราเขาสอบปุ๋ยอยู่เดียวจนที่บ่ลง
ยกสองคนเด้อนี่
หัวบ่เกี่ยวกับหาง เอามาทำยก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 
ไปก่อนแล้วว่าสิซื้อ
หางมันจอยอยู่แต่ว่าหัวมันใหญ่
อ่ะ
สู่โต๊ะหันเอาเบาก็โต๊ะหันเอา
เบาก็โต๊ะหัน
เบาไหนครับ
เบากลัวเบากลัว
ตอนแรกหันก็ยังบ่ถึงสี่สิบ
สี่สิบเอ็ดครับตัวนี้
แม่นบ่
สี่สิบเอ็ดกิโลครับ
อ่าสี่สิบเอ็ดมาหันสี่สิบเจ็ด
ครับตัวของตอนสี่สิบเจ็ดครับ แล้วตัวนี้มันยาว
หลุดกันหกกิโลครับ
นี่คือปลาเปืองครับปลาเปืองนี่ก็คือใส่สองโลกว่านะครับนี่เกือบสามโลนะครับผู้ใดอยากได้ปลาเปืองครับเขามาเอาเลยนะครับ
ตัวนั้น